มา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 เดี๋ยวเรามาเข้าเพลงเลยดีกว่านะครับ คิดว่าเพลงนี้เนี่ยทุกคนคง ช่วยกันร้องได้นะครับ ก็ขอให้มีแฟนกันในปีเสือใช่ไหมฮะ คำว่ารักบนโลกใบนี้มันน้อยไปไหม ความรักวันนี้มันหายไปไหน หากว่ามีใครรู้ช่วยบอกที คนที่เขาไม่รักเขาพบความรักที่ไหน ถ้าฉันไปแล้วจะพบบ้างไหม Oh no ไม่อยากจะนอนเปลี่ยวเหงา ไปอย่างนี้ ดึกแล้ว คนไม่รักเขาคงคิดถึงกัน แต่คงไม่มีรักไม่ได้คิดถึงใครสักวัน อยากจะมีความรักเหมือนดังใครใคร อยากจะเป็นคนรักของใครสักคน คนที่ฉันรอ เธออยู่แห่งหนใด จะมีใครบ้างไหมที่ใจตรงกัน และบังเอิญที่ฉันจะไปตรงใจ ก็นอนทั้งคืน ได้แต่อธิษฐาน ให้เราได้พบกัน เยอะมากเลย คนที่ยิ้มให้ฉันเมื่อเช้าจะใช่เธอไหมความลับจะหันมาพบกันไหม โอ้โห ไม่อยากต้องทนเปลี่ยวเหงา ไปอย่างนี้ ดึกแล้ว คนไม่รักเขา แต่คงไม่ได้รักไม่ได้ฝันถึงใครสักวัน อยากจะมี รักเหมือนดังใครใคร อยากจะเป็นคนรักของใครสักคน คนที่ฉันรอ เธออยู่แห่งหนใดแค่จับมือเฉยๆลุกเลย ใครบ้างไหมที่ใจตรงกัน และบังเอิญที่ฉันจะไปตรงใจ ก็นอน ว่าไงครับ ฟลุกเจอแล้วครับคนที่รักฟลุกนะฮะ นี่ไม่เชื่อดูเสื้อได้เลย We love Fluke นะฮะ รักฟลุกไหมครับ รักมากด้วย ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพาไปส่ง อยากจะมีความรักเหมือนดังใครใคร อยากจะเป็นคนรั ของใครสักคน คนที่ฉันรอ เธออยู่แห่งหนใด จะมีใครบ้างไหมที่ใจตรงกัน และบังเอิญที่ฉันจะไปตรงใจ ก็นอนทุกคืน ตั้งแต่อธิษฐาน ให้เราได้พบกัน เมื่อกี้ใครช่วยร้องนะก็ขอให้มีความสุขกับความรักแล้วกันนะครับผม นะฮะ ถ้าเกิดเมื่อกี้ใครเงียบก็ขอให้โดนปาดแฟนไปแล้วกันนะปีนี้เลย <laughs> ขอให้โดนแย่งแฟนกันไปนะน้องเขางงไงเขาบอกว่าปาดเป็นยังไงปาดเนี่ยนะมัน <laughs> ต้อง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 ถามเพราะว่าเกิดมาเนี่ยนะก็มีแต่ปาดเขายังยังไม่เคยโดนปาดเลยนะสักนิดนึง นะฮะ ปาดเนี่ยเป็นตัวย่อคำว่าปาดหน้าเค้กใช่ไหมว้า <laughs> เคยแต่ปาดเขานะ